ช้างช้างช้าง
สวัสดีค่ะครูจอยค่ะ
สวัสดีค่ะครูเฟื่องฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะครูเปิ้ลค่ะ
วันนี้พวกเรานะคะมีนิทานมาเล่าให้ฟังค่ะ ชื่อเรื่องอนุบาลช้างเบิ้มค่ะ เรามาฟังกันเลย ช้างเบิ้มเป็นช้างตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิมช้างเบิ้มอยู่คนเดียวมานาน แต่ช้างเบิ้มตัวเหม็นและก็สกปรกมาก วันหนึ่งช้างเบิ้มรู้สึกเหงา นอนร้องไห้น้ำตาไหลรินอยู่ริมหญ้าฮือเหงาจังเลย บรรดาช้างทั้งหลายต่างพามาประชุมเรื่องของช้างเบิ้ม แต่ว่าทุกตัวต้องชูงวงชี้ฟ้า เพราะว่าช้างเบิ้มตัวเหม็นมากๆเลย ทุกตัวต่างจึงบอกว่าช้างเบิ้มต้องออกไปทำงานแล้วล่ะ ทุกตัวจึงลากช้างเบิ้มไปที่แม่น้ำ ต่างใช้แปรงขัดขัดถูๆให้กับช้างเบิ้ม และเอางวงพ่นน้ำ ตอนนี้ช้างเบิ้มรูปหล่อเลยล่ะ สบายตัวเลย ช้างเบิ้มจึงออกเดินทางไปขอทำงานที่ร้านแรก คือร้านขนมปังของคุณปัง ช้างเบิ้มทำขนมปังด้วยความตั้งใจ ทำขนมปังชิ้นใหญ่เบ้อเริ่มเทิม ราคา หนึ่งพัน บาท โอ้ ราคาแพงเกินไป คุณปังจึงบอกว่า อย่าทำดีกว่า
อย่าทำดีกว่าไปหางานใหม่
ไปหางานใหม่ คุณเบิ้ม ก็เลยต้องหอบขนมปังออกจากร้านไป ไปร้านที่สอง ไปร้านของคุณจาน ช้างเบิ้มตั้งใจทำงานมาก ทำจานออกมา จานใหญ่เบ้อเริ่มเทิม แต่มันใหญ่เกินไป ไม่รู้จะใส่อะไรดี คุณจานจึงบอกว่า
อย่าทำดีกว่าไปหางานใหม
อย่าทำดีกว่าไปหางานใหม่
่
ช้างเบิ้มจึงต้องออกจากร้านไปพร้อมกับจาน ไปร้านที่สาม ไปร้านทำรองเท้าของคุณรอง ช้างเบิ้มตั้งใจทำงานมาก ทำรองเท้าออกมาข้างใหญ่เบ้อเริ่มเทิม จนคุณรองลงไปอยู่ในรองเท้าได้ คุณรองจึงบอกว่า
อย่าทำดีกว่าไปหางานใหม
อย่าทำดีกว่า ไปหางานใหม่
่
ช้างเบิ้มจึงต้องหอบรองเท้าข้างใหญ่เบ้อเริ่มเทิมออกจากร้านไป ไปร้านที่สี่ ร้านทำเปียโนของคุณเปีย ช้างเบิ้มตั้งใจทำงานมาก ทำเปียโนออกมาหลังใหญ่เบ้อเริ่มเทิม มันใหญ่เกินไปคนดีดไม่ไหว คุณเปียจึงบอกว่า
อย่าทำดีกว่าไปหางานใหม
อย่าทำดีกว่า ไปหางานใหม่
่
ช้างเบิ้มจึงต้องแบกเปียโนหลังใหญ่เบ้อเริ่มเทิมออกร้านไป และไปร้านที่สี่ร้านสุดท้าย โรงงานทำรถยนต์ คุณช้างตั้งใจทำงานมาก ทำรถยนต์ออกมาคันใหญ่เบ้อเริ่มเทิม แต่ว่ามันใหญ่เกินไป คนขับไม่ได้ คุณยนต์จึงบอกว่า
อย่าทำดีกว่าไปหางานใหม
อย่าทำดีกว่า ไปหางานใหม่
่
ช้างเบิ้มจึงต้องขนรถยนต์ออกไป มีทั้งขนมปังอันใหญ่ จานใบใหญ่ รองเท้าคู่ใหญ่ และเปียโนหลังใหญ่ ขับไปเรื่อยๆ จนไปเจอกับ คุณแม่ที่กำลังทำงานบ้านอยู่ มีลูกตั้งสิบสองคน คุณแม่จึงขอให้คุณช้างเบิ้มช่วยไปเล่นกับลูกๆหน่อย ช้างเบิ้มใจดีหยิบเปียโนไปร้องเพลงให้กับเด็กๆฟัง และที่สำคัญ ช้างเบิ้มก็หยิบขนมปังชิ้นใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มแบ่งให้กับเด็กๆกิน เอารองเท้าคู่ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มมาเป็นสไลเดอร์ เอาจานใบใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มใส่น้ำเป็นสระว่ายน้ำ และก็มีรถคันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มให้กับเด็กๆได้เล่น ตอนนี้ทุกคนต่างมีความสุขกับของชิ้นใหญ่มากมายของคุณช้างเบิ้ม ช้างเบิ้มจึงเปิดโรงเรียน อนุบาลช้างเบิ้มจ้า น้องช้างนะคะ ของคุณครูเปิดอนุบาลช้างเบิ้มแล้ว ช้างของเด็กๆล่ะคะ มีชื่อแล้วหรือยัง
ค่ะสำหรับช้างของคุณครูเฟื่องฟ้านะคะ มีชื่อว่าเจนนี่ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่างวงของพี่ช้างของคุณครูเฟื่องทำมาจากอะไรคะ
ทำมาจากอะไรนะ
เอ๊ะทำมาจากอะไรนะ เรามาดูกันดีกว่า
อ่าทำมาจากถุงเท้า
ถุงเท้
ถุงเท้า
นั่นเองค่ะ
า
โอ
อ่า
้
แล้วตัวพี่ช้างล่ะคะเราทำมาจากอะไรคะ
ตัวพี่ช้างทำมาจากกระดาษลังค่ะ แล้วก็หูอาจจะทำด้วยมาจากกระดาษรียูสก็ได้นะคะ
อ่า
อ่าแล้วเราก็มาเจาะตรงกลางระหว่างลำตัวนี้นะให้ตัวตรงหน้าพี่ช้างนะคะมีงวงโผล่ออกมาได้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วเรามาเล่นกันเราก็จะมีเพื่อนของพี่ช้างมาเล่นด้วยกันกับครูเปิ้ลครูจอยและครูเฟื่องนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ แล้วพบกันเปิดเทอมนะคะ บายบา
บายบาย
ย
ช้างช้างช้าง